อันนี้ตำข้าวเม่านะคะ
สองโมงเดี๋ยวนี้
อันนี้ครกใหญ่ อันนั้นครกเล็ก
แม่นว่าข้าวเก่าก็ยังบ่เบิด
ยังอยู่เก่า
ฝั่งโน้นเป็นแผนกล้าง ล้างมันล้างเผือก มาช่วยกันทำบุญนะคะ อันนี้เป็นนึ่งมัน นึ่งเผือก นึ่ง อันนี้ต้มมัน ต้มมันอีอ้อน อันนี้ไปเกี่ยวเอาข้าวมา
เนาะเฮ้ย ขายลงหน้านี่เนาะ ขายเกี่ยวข้าว
นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยสุกแล้วถั่วแดง มันอีอ้อน หลายอันที่ยังไม่ได้สุก มันเทศ ถั่วเขียว อันโน้นเป็น เออ อ๋อ มันเต็มกันอยู่นี่เหรอ อันนี้
เอ็ดหลายอันแล้วก็เอ็ดอันนี้อยู่นี่ ไปค้างพู้นละก็ลบมาแล้วมีท่าน
อ๋อ เดี๋ยวซาวให้
นั่น ใช่ไว้ในเจ็ดเขาละเสือกันละ
มันลื่น มันมีเรื่อง
หยุดก็ไม่ได้
มันมีละเรื่องมือแล้วมันลื่นอันนี้น่ะ เอาไปก่อน
ค่ะ
แยกเชื้อกันอยู่
แค่นี้เด้อ
มีอันก็รู้มันกันที่ไหนที่รู้
มือพ่อป้าได้เร็วนะ มือมันเฮาได้
โอ้ ร้อน